ดับฝันขาจิ้น ไมค์ พิรัชต์ ยันสถานะเธอคนนี้แค่พี่น้องไม่คิดจีบ ทำเอาต่อมจิ้นกระตุกรัวๆสำหรับความสัมพันธ์ของก้อยอรัชพรและไมค์ พิรัชต์ที่ถูกจับตาหลังฝ่ายชายไปออกรายการถ้าหนูรับพี่จะรักป่ะ ก่อนที่เวลาต่อมาสาวก้อยได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าเป็นพี่น้องที่น่ารัก พี่เขาน่ารักก้อยเห็นเขามาตั้งแต่เด็ก สถานะตอนนี้ใครเข้ามาจีบก็ได้ แต่ยังไม่มีแฟนตอนนี้ ขณะที่ล่าสุดนั้นไมค์ พิรัชต์ก็ได้เปิดใจให้สัมภาษณ์ยืนยันไม่ได้จีบครับ ถามว่ามีโอกาสไหม จริงๆตอนนี้ก็ยังไม่ได้เปิด แต่ก็ไม่ได้ปิด งงไหม ผมว่ามันเป็นเรื่องในอนาคต ผมก็ไม่ได้ปิดอะไร ตอนนี้ไม่ได้พร้อมที่จะมีใครหรือดูแลใคร เพราะว่างานตัวเองก็ล้นมือมากๆ มีหลายอย่างที่เราอยากทำ และต้องทำให้ทันด้วย ตอนนี้มีการบ้านที่ต้องทำ ก็ต้องโฟกัสที่อย่างอื่นไม่ได้ ถามว่าลุ้นขึ้นไหม เวลาแฟนๆเขาลุ้นมันก็น่ารักดี แต่คงไม่ใช่ตอนนี้ ก้อยเป็นคนที่น่ารัก เวลาที่เขาทำงาน เขาเป็นคนที่ดูดี มีเสน่ห์มาก หัวใจตอนนี้ยังว่าง ถามว่าเหงาไหม จริงๆแล้วมันตรงกันข้าม ที่ทำงานหนักเพื่อจะให้ไม่รู้สึกเหงา ก็เลยหาธุรกิจทำ หาอะไรทำเยอะแยะไปหมด เพื่อให้ความเหงามันไปต่อแถวอยู่ท้ายๆ